พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่5ข้อที่14บันทึกว่าและพี่น้องทั้งหลายเราขอวิงวอนพวกท่านให้ตักเตือนคนที่เกียจคร้านหนุนน้ำใจผู้ที่ท้อใจชูกำลังคนที่อ่อนกำลังและมีใจอดเอาเบาสู้ต่อคนทั้งปวงข้อคิดจากพระวจนะหลักการดำเนินชีวิตผู้เชื่อ 1. เห็นคนเกียจคร้านให้ตักเตือนคนที่เราเตือนได้ให้เตือนด้วยรักและห่วงใย 2. เห็นคนท้อใจให้หนุนน้ำใจทั้งด้วยคำพูดและการกระทำของเราเท่าที่เราทำได้อย่างเต็มที่ 3. เห็นคนอ่อนกำลังให้เราชูกำลังเขาทำทุกวิถีทางให้เขามีกำลังลุกขึ้นมาได้ 4. เห็นความชั่วร้ายเลวทรามของคนให้ใช้ความทรหดอดทนขั้นสุดให้อภัยและให้โอกาสขอพระเจ้าอวยพรค่ะ